ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับช่อง By ครูโดมนะครับ อี พี ที่สองนะครับ จากอำเภอมหา จากอำเภอคำเขื่อนแก้วไปอำเภอมหาชนะชัยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำถนน แล้วก็วิ่งด้วยความเร็ว ที่พอเหมาะนะครับ เพราะว่าถนนก็แคบ เอ้ามาวิ่งมานะครับ โอ๊ยตกใจหมดเลย นี่แพะก็มี หมาจะวิ่งไล่รถนะครับ นิ้วเป็นไรครับ นิ้วตริงตริงอีกแล้วนะครับ ธรรมชาติข้างทางครับ ขอแซงหน่อยนะครับผม เปิดไฟเลี้ยวเข้าซ้าย แถวนี้ก็เขตโรงเรียนก็ลดความเร็ว โอ้บิ๊กไบค์ครับหกห้าศูนย์ เสียงช่างเพราะซะเหลือเกินนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านโคกกลางนะครับ มีรถไหมขอแซงหน่อยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ทำถนนเหมือนกันนะครับ เส้น คำเขื่อนแก้วมหาชนะชัย ข้างหน้าก็มีรถบรรทุกน้ำมันครับ ขอแซงนะครับ ขอแซง โอ้ไม่ได้ครับ มีรถมาเราก็ต้อง ชะลอความเร็วนะครับ ขับขี่อย่างระมัดระวัง ถนนโล่งแล้วขอแซงหน่อยครับ แล้วก็เข้าเลนซ้าย อี พี สองก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแต่บรรยากาศการขับรถนะครับ ก็จะมีเล่นโค้งนิดหน่อยนะครับ สำหรับ อี พี ที่สอง โอ้ รถดำครับ ไม่เคยเห็นนะครับ ตอนเด็กๆนี่เห็นบ่อยนะครับ
Mantap.
แยกนี้ก็ระมัดระวังนะครับ มีรถเข้าออก ติดกับโรงเรียนนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นโรงเรียนหัดขับรถนะครับ ของอำเภอมหาชนะชัยไม่รู้ว่าถนนจะเสร็จตอนไหนนะครับ ข้างหน้าผมให้ชื่อว่า มหาชนะชัยเซอร์กิตนะครับ มีเข้าโค้งนะครับ จังหวะนี้ขอเข้าโค้งหน่อย แบนโค้งนะครับ แบนโค้ง ขอเตือนนะครับ เป็นการทำโดยการฝึกอย่างชำนาญนะครับ ห้ามทำตามนะครับ อีกหนึ่งโค้งนะครับ อีกหนึ่งโค้ง แต่ว่ามีรถครับ จะแบนโค้งได้หรือเปล่า แบนสักหน่อยก็ยังดีครับ จังหวะนี้แบนโค้งครับ จังหวะนี้ อื้อหือ เห็นเงาครับ เห็นเงา ก็ใกล้จะถึงอำเภอมหาชนะชัยแล้วนะครับ แบนโค้งอีกแล้ว ก็คลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมนะครับ บรรยากาศการขับรถฟังเพลงนะครับ
I will stay with you. We'll make it to the other side, like lovers do. I'll reach my hand out in the dark and wait for
ขอแซงด้วยได้ไหมครับ เราก็ถึงสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับ ข้ามแม่น้ำชีมาแล้ว ก็ถึงเขตอำเภอมหาชนะชัย มองดูน้ำสิ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับ จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ พยายามคิดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ ก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย